ท่านใดก็ตามนะคะที่มีอาการที่ว่าง่วงหลังทานอาหาร ดูแลหัวใจกันนิดนึงค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ดิฉันได้ยินก็คือมาจากการดื่มน้ำน้อยบางคนบอกว่าไม่หิวเลยไม่ดื่ม น้ำอย่างเดียวค่ะเป็นตัวสำคัญที่จะชี้ชะตาว่าเราจะมีสุขภาพดีหรือไม่ถ้าคุณผู้ชมกำลังมีอาการแบบนี้ค่ะอยากจะบอกเลยว่ามันเป็นอาการที่สื่อให้เราได้รู้ว่าร่างกายภายในเนี่ยมันมีความผิดปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบเลือด ถ้าเลือดของเราค่ะมีปริมาณที่ไม่มากพอหรือว่าการไหลเวียนของเลือดเนี่ยไม่ดีมันมีการติดขัดของเลือดของลมตามตำแหน่งต่างๆในร่างกายมันก็จะทำให้อวัยวะบางส่วนทำงานได้ไม่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวใจค่ะ ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะสิ่งที่จะดูแลได้เบื้องต้นเลยนะคะดิฉันแนะนำให้ชงยาหอมดื่มค่ะถ้าที่บ้านคุณผู้ชมมีดอกมะลิที่ปลูกเองโดยที่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะก็เอาน้ำลอยดอกมะลิมาผสมกับยาหอมแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะสามารถดื่มได้ก่อนอาหารวันละ2เวลาช่วงบ่ายแล้วก็ก่อนนอนตรงนี้ก็จะช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นแต่ที่สำคัญค่ะก็คือเราคงจะต้องมาดูเรื่องของคุณภาพของเลือด ปริมาณของเลือดปริมาณของน้ำที่ดื่มลงไปเพื่อที่จะให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นแล้วก็การทำความสะอาดหลอดเลือดอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นท่านใดก็ตามนะคะที่มีอาการที่ว่าง่วงหลังทานอาหาร ดูแลหัวใจกันนิดนึงค่ะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าการทำงานของเขาเนี่ยจะเหนื่อยมากเกินไป ส่วนใหญ่ที่ดิฉันได้ยินก็คือมาจากการดื่มน้ำน้อยบางคนบอกว่าไม่หิวเลยไม่ดื่ม น้ำอย่างเดียวค่ะเป็นตัวสำคัญที่จะชี้ชะตาว่าเราจะมีสุขภาพดีหรือไม่เพราะอะไรเพราะว่าปริมาณของน้ำในร่างกายของเราค่ะเราจะมีปริมาณของน้ำถึง 75% ของน้ำหนักตัวเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเผื่อว่าเราดื่มน้ำน้อยมันจะทำให้การขับของเสียในร่างกายที่จะเป็นกระบวนการในการขับออกทั้งอุจจาระปัสสาวะและทางเหงื่อทางลมหายใจเนี่ยมันทำได้ไม่ดีเมื่อมันทำได้ไม่ดีก็หมายความว่าพิษเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นแล้วมันจะเกิดสร้างพิษขึ้นในร่างกายมันก็จะนำพาเราไปสู่โรคต่างๆได้อีกมากมายเลยค่ะ อยากแนะนำว่าให้ดื่มเป็นน้ำอุณหภูมิห้องจะดีที่สุดไม่ดื่มน้ำเย็นเพราะว่าการที่เราดื่มน้ำเย็นหรือน้ำแข็งเนี่ยค่ะอุณหภูมิมันต่ำเมื่อเราดื่มลงไปแล้วเนี่ยค่ะมันจะทำให้ร่างกายจะต้องมานั่งปรับตัวที่ปรับก็คือม้ามค่ะเขาจะต้องมาปรับอุณหภูมิของน้ำให้เหมาะสมกันกับอุณหภูมิของร่างกายเพื่อที่จะนำไปใช้ต่อเพราะฉะนั้นค่ะให้ดื่มเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง และวิธีดื่มน้ำก็สำคัญนะคะบางคนบอกว่าดื่มน้ำวันหนึ่งเนี่ย3 ลิตรแต่ทำไมอุจจาระก็ยังแข็งอยู่ก็ยังแห้งก็ยังถ่ายได้ไม่ดีเป็นเพราะว่าการดื่มน้ำที่ไม่ถูกต้องการดื่มน้ำที่ถูกต้องใช้วิธีจิบค่ะนะคะใช้วิธีจิบ การจิบ1แก้วเนี่ยค่ะเราอาจจะแบ่งเป็น3ครั้ง4ครั้งก็ได้ทำไม เพราะการจิบเนี่ยค่ะมันจะช่วยให้ร่างกายสามารถที่จะอุ้มน้ำเอาไว้ได้ การอุ้มน้ำเอาไว้ได้มันจะทำให้ร่างกายภายในมีความชุ่มชื้นเพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของลำไส้ค่ะ เมื่อลำไส้เขาอุ้มน้ำไว้ได้ มันก็จะทำให้อุจจาระที่แข็งเนี่ยค่ะอ่อนตัวลง นิ่มตัวลง แล้วก็กระจายตัวได้ง่าย ในขณะเดียวกันลำไส้ก็จะมีความชุ่มชื้น เมื่อลำไส้ชุ่มชื้นเขาก็จะมีโอกาสที่จะบีบตัวเอาของเสียออกนอกร่างกายได้ง่าย ดังนั้นค่ะ การดื่มน้ำคือหัวใจสำคัญที่จะชี้ชะตาว่าเราจะป่วยหรือเราจะสุขภาพดี คลิปในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจในการดูแลสุขภาพนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษาได้นะคะ ดิฉันเซตเวลาไว้ให้ 15 นาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ